สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้จำได้ไหมเอ่ยว่าใครคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ใครคะ ใช่แล้วค่ะ ครูวิมคนเดิมนะคะ มาพบกับนักเรียนผ่านทางช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนเช่นเคยนะคะ เนื่องจากอะไรเอ่ยอ้อโควิดยังไม่หายนะคะ เรายังมาเจอกันที่โรงเรียนไม่ได้ เราก็ต้องเรียนรู้ผ่านทางช่องทางนี้ไปก่อนเป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้ได้ฟังเพลงไปเต้นไปด้วยหรือเปล่าคะ สนุกไหมเอ่ย วันนี้ครูวิมมาพบกับนักเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์เหมือนเดิม เอ๊ะทบทวนกันดีกว่าว่าที่เราเรียนผ่านไปแล้วหลายหลายครั้งด้วยกันจำได้ไหมคะ เรียนเรื่องอะไรบ้าง ตั้งแต่ช่วงเวลาก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับปฏิทินอ่าปฏิทินบอกอะไรเราบ้างคะ บอกอะไรเราบ้างปฏิทิน บอกวันเดือนปีใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราเรียนรู้เรื่องอะไรอีกคะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันอ่าวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และปิดท้ายด้วยวันเสาร์ ยังจำบทเพลงที่ครูวิมเคยร้องไปได้ไหมคะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน เราเรียนไปแล้วนะคะ วันจันทร์สีอะไร วันอังคารสีอะไร วันพุธสีอะไรนะคะ สีประจำวัน นอกจากเราเรียนเกี่ยวกับสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันแล้ว เรายังเรียนรู้เรื่องอะไรอีกคะนักเรียน เกี่ยวกับการนับเวลาแบบสุริยคติอ่าที่เรามีดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็คือสุริยคติ เราเริ่มนับเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นมาในตอนเช้า เสียงไก่ขันเอกเอกเอกการนับเวลาแบบสุริยคติในช่วงหนึ่งวัน ตั้งแต่ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นมา เช้า สายบ่ายเย็น ไปจนถึงค่ำดวงอาทิตย์ตกดินนั่นหมายถึงเวลากลางวัน ส่วนเวลากลางคืนก็เริ่มจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าตอนกลางคืนตอนดึกอะไรเรานอนหลับ นอนหลับแล้วก็ฝันตอนเช้าตกใจตื่นอ่านั่นคือช่วงเวลาในระบบสุริยคติก็คือในหนึ่งวันตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกดินแล้วก็ขึ้นใหม่ก็คือหนึ่งวันมี ยี่ สิบสี่ ชั่วโมงหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเก่งมากเลยใครตอบคุณครูกดไลค์กดแชร์เลยค่ะหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงคือแบ่งเป็นกลางวันสิบสองชั่วโมงและกลางคืนอีกสิบสองชั่วโมงจากนั้นเราก็ดูเวลาแบบจันทรคติใช่ไหมคะก็คือมีดวงจันทร์เราดูดวงจันทร์ดวงจันทร์จะมีสองลักษณะนะคะจันทรคติก็คือพระจันทร์เต็มดวงเลยเต็มดวงถ้าพระจันทร์เต็มดวงแล้วกลางคืนมีแสงสว่างเราเรียกว่าข้างขึ้น แล้วพระจันทร์ก็จะค่อยๆลดความสว่างลงสว่างลงเห็นไหมคะพระจันทร์จะค่อยๆลดลงเป็นพระจันทร์เสี้ยวทีละนิดทีละนิดจนพระจันทร์มืดมิดเต็มดวงจากพระจันทร์เต็มดวงมีแสงสว่างเราเรียกว่าข้างขึ้นจนพระจันทร์เสี้ยวเหลือแสงสว่างน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วกลางคืนไม่เห็นแสงอะไรเลยไม่เห็นแสงอะไรเลยเดือนมืดเลยก็คือข้างแรมนั่นเองเพราะฉะนั้นการนับเวลาแบบจันทรคติก็คือการนับเวลาเป็นข้างขึ้นกับข้างแรมจำได้ใช่ไหมคะข้างขึ้นเริ่มด้วยอะไรเอ่ยเริ่มด้วยขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเก่งมากไหนบอกคุณครูอีกครั้งหนึ่งข้างขึ้นเริ่มตั้งแต่ขึ้น หนึ่งค่ำเก่งมากใครตอบคุณครูเก่งสุดยอดเลยข้างขึ้นเริ่มตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึง ขึ้นสิบห้าค่ำเพราะฉะนั้นเรารวมเวลาในข้างขึ้นมีกี่วันคะ อุ้ยไม่ได้ยินตอบคุณครูหน่อยรวมเวลาข้างขึ้นกี่วันขึ้นหนึ่งค่ำจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำกี่วันคะ สิบห้าวันเก่งมากลูกศิษย์ครูวิมเก่งทุกคนเลยหลังจากขึ้นสิบห้าค่ำเสร็จ มันก็จะเป็นข้างแรมข้างแรมก็เหมือนกันเริ่มจากแรมหนึ่งค่ำ ไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำเพราะฉะนั้นข้างแรมก็มีกี่วันคะ ใครตอบคุณครูไม่ได้ยินตอบดังๆไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำเก่ง เพราะฉะนั้นข้างขึ้นมีสิบห้าวันข้างแรมก็มีสิบห้าวันนั่นก็คือการนับเวลาแบบจันทรคติเราก็คือดูดวงจันทร์ที่ให้แสงสว่างในตอนกลางคืนนั่นเองใครเคยออกมาแนวแงนดูพระจันทร์ตอนกลางคืนบ้างเนาะอุ้ยคืนนี้พระจันทร์สวยจังเลยพระจันทร์เต็มดวงหมายถึงข้างขึ้นแต่ถ้าคืนไหนเราออกมาข้างหน้าบ้านหรือเรามาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเราไม่เห็นดวงจันทร์เลยดวงจันทร์มืดสนิทหรือดวงจันทร์เหลือนิดเดียวแสดงว่าเป็นข้างแรมทีนี้วันนี้คุณครูวิมมาเสริมนิดหนึ่งนะคะเสริมนิดนึงก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่ ก็คือการนับเดือน การนับเดือนแบบระบบจันทรคติ นักเรียนเคยจำได้ใช่ไหมคะ การนับปีแบบปี สิบสอง นักษัตรเราเรียนไปแล้ว สิบสอง ปีมีอะไรบ้าง ชวด ฉลู ใช่ไหมคะ อ่า หนึ่งปีชวดนั้นคู่กับหนู สองฉลูคือวัวนั่นไงเคยแต่งเป็นเพลงไปแล้ว นอกจากเราจะนับเดือนเป็นเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมเสร็จแล้ว อันนั้นก็คือนับแบบสากลทั่วไป นับปีแบบไทยๆก็คือปี สิบสอง นักษัตร ซึ่งครูวิมสอนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาร้องเพลงกันไปแล้วด้วย ใครยังไม่อัดคลิปส่งคุณครูบ้างคะ อ่า อัดคลิปส่งเพลงไว้คุณครูฟังด้วยนะคะ ทีนี้มานับเดือนกันบ้าง นับเดือนแบบระบบจันทรคติ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ ที่เขาบอกว่าเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่ เอ๊ะ แล้วมันเดือนอะไรล่ะ แล้วทำไมเขาไม่นับเป็นเดือนธันวามกรากุมภามีนา มีนาเมษา ทำไมเขาไม่นับแบบนี้ สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อน สมัยโบราณ ลองไปถามคุณปู่คุณย่า หรือคุณทวดของเรา ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้ามีคุณทวดอยู่ลองถามดูว่า คุณทวดขา คุณปู่ขา คุณยายขา เดือนอ้ายเดือนยี่นี่คือเดือนอะไรคะ อ่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูวิมจะมาบอกเล่าให้พวกเราฟังนะคะการนับเดือนแบบระบบจันทรคติ เริ่มจากเดือนอ้ายเป็นเดือนที่หนึ่ง เดือนยี่เป็นเดือนที่สอง จากนั้นก็จะเป็นเดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด แล้วก็เดือนสิบสอง มีสิบสองเดือนเหมือนกัน ฟังอีกครั้งหนึ่ง การนับเดือนแบบระบบจันทรคติ เริ่มจากเดือนอ้าย เดือนยี่ แล้วต่อด้วยเดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงเดือนสิบสอง เอ๊ะ แล้วเดือนอ้ายเราจะเริ่มที่เดือนมกราหรือเปล่า ไม่ใช่ เดือนอ้ายเราไม่ได้เริ่มจากนับจากเดือนมกราคมนะคะ ฟังคุณครูให้ดี เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง ฟังให้ดี การนับเดือนแบบระบบจันทรคติ เดือนอ้ายให้เริ่มจากเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่หนึ่ง นะคะ เดือนอ้ายเริ่มจากเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่หนึ่ง ต่อจากนั้นเดือนยี่ เราไม่นับเดือนหนึ่งเดือนสองนะคะ เราจะเริ่มจากเดือนอ้ายเดือนยี่ เมื่อเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่หนึ่งหรือเดือนอ้าย เดือนยี่ก็จะเริ่มด้วยเดือนมกราคม เดือนสามก็จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ จากนั้นก็ไล่นับไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้เข้าใจคุณครูหรือยังคะ เข้าใจที่ครูอธิบายหรือยังคะ ว่าการนับเดือนแบบระบบจันทรคติเริ่มจากเดือนอ้าย เดือนยี่ เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบเอ็ด และเดือนสิบสอง เดือนสิบ สอง น้ำ ก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงไอ้นั้นคือเดือนสิบสองในระบบที่ว่าเดือนธันวาคมใช่ไหมคะแต่ระบบ จันทรคติเราจะเริ่มนับเดือนอ้ายคือเดือนธันวาคมฟังคุณครูอีกครั้งหนึ่งเดือนอ้ายเริ่มจากเดือนธันวาคมแล้วเดือนมกราคมก็จะเป็นเดือนยี่ก็จะเริ่มนับเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดและเดือนสิบ สอง สิบสองเดือนเหมือนกันทีนี้จำนวนวัน นอกจากเราเริ่มต้นจากเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่หนึ่งแล้วนะคะ จำนวนวัน จำไว้เลยว่าเดือนที่เป็นเลขคี่ เดือนที่เป็นเลขคี่นะคะก็คือเช่นเดือนสามเดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนเก้านะคะจะมียี่สิบเก้าวันอ่าจะมียี่สิบเก้าวันนะคะเดือนที่ลงท้ายด้วยเลขคี่จะมียี่สิบเก้าวันก็คือเดือนอ้ายเดือนอ้ายก็คือเดือนที่หนึ่งใช่ไหมคะก็จะมียี่สิบเก้าวันเดือนยี่ก็คือเดือนสองก็จะมีสามสิบวันเพราะฉะนั้นการนับเดือนแบบระบบจันทรคติอ่านักเรียนดูนะคะดูการนับเดือนแบบระบบจันทรคติจะมีเริ่มจากเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่ เดือนที่มี เลขคี่หรือลงท้ายด้วยเลขคี่จะมียี่สิบเก้าวันส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยเลขคู่จะมีแค่สามสิบวันอ่ามันจะต่างกันนะคะกับเดือนเรานับแบบมกรากุมภามีนามีนาเมษามันจะต่างกันนะคะเดือนอ้ายเดือนยี่นี่จะมียี่สิบเก้าวันกับสามสิบวันเท่านั้น นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะวันนี้ครูมาเพิ่มเติมความรู้นิดนึงเกี่ยวกับการนับเดือนแบบจันทรคติว่ามียี่สิบเก้าวันกับมีสามสิบวันเริ่มจากเดือนหนึ่งคือเดือนธันวาคมเราเรียกว่าเดือนอ้ายเดือนยี่แล้วไปเดือนสามเดือนสี่ไปจนถึงเดือนสิบสองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูรวบรวมความรู้ทั้งหมดตั้งแต่เราเริ่มเรียนไปนะคะมาสรุปในชั่วโมงนี้แล้วหลังจากนี้ครูจะออกข้อสอบเพราะว่าเทอมนี้เราคงจะไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนแน่นอน เราต้องเจอผ่านทางช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะไปทบทวนความรู้คลิปก่อนๆที่ครูวิมทำมาทั้งหมดนะคะแล้วเอามารวบรวมความรู้ครูจะออกข้อสอบเป็นข้อสอบอาจจะผ่านทาง Google Form หรือว่าจะมีแนวทางการสอบอย่างไรนั้นให้นักเรียนรอติดตาม จากคุณครูอีกทีนึงนะคะเพราะว่าระหว่างนี้ให้เรียนเรียนอยู่ที่บ้านตั้งใจเรียนนะคะเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจ ฟังที่คุณครูสอนนะคะ ลูกนาอย่าดื้อกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนคงจะดูแลสุขภาพของตัวเอง ปลอดโรคปลอดภัย ห่างไกลคุณครูครูเอ่อห่างไกลจากโควิดทุกคนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันที่โรงเรียนตอนเปิดเทอม ตั้งใจฟังตั้งใจดูนะคะ แล้วเราก็จะรู้เรื่องใหม่ๆ จากคุณครูวิม ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยกันควบคุมดูแลบุตรหลานบุตรหลานของทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูวิมก็คงจะจบบทเรียนนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันในสัปดาห์ต่อไปบทเรียนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ เด็กๆ